วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุจันติ เตสังโวปัสสโมสุโข
ลำดับตอนนี้ก็ได้ขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระเมธีสุตาภรณ์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดคีรีวันได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาโดยลำดับครับ
คณะ พระ คณะผู้บริหารจัดการโครงการสามเณรภาคฤดูร้อน วัดคีรีวันทุกๆรูป พระพี่เลี้ยงเณรพี่เลี้ยง ญาติโยมสาธุชน ทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรา ได้ร่วมกันในการที่จะได้ ทำบุญทำกุศล แสวงหาสะสมไว้ซึ่ง อริยทรัพย์คือบุญ ไว้เป็นของตนเอง ตามวิถีทางแห่งชาวพุทธเรา ไม่ว่าจะเป็น พระก็ตามโยมก็ตาม สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้ฝากความหวังไว้เพื่อให้ชีวิตในอนาคต อยู่ดีมีสุขพบความเจริญก้าวหน้า นั่นก็คือบุญเท่านั้น ตามหลักของชาวพุทธเรา ดังนั้นในวันนี้ คณะพระสงฆ์สามเณร ผู้บริหารวัดมีผู้ช่วยเจ้าวาด เป็นต้นทุกๆรูปพระสงฆ์ทุกๆรูป พร้อมด้วยญาติโยม ที่ มีความศรัทธาในการที่จะได้ร่วมกันถวายมหาทาน เป็นมัตตกภัตตาหารในครั้งนี้ ก็จากวัดคลองตะลองก็มีท่านเอกพลกตสาโร และคณะญาติ ของท่าน ท่านทำบุญวันนี้คล้ายวัน เกิดของท่าน คุณสนธยานินเลิศสมพร ถวายทุนการศึกษา และก็ถวาย เครื่องกัปปิยภัณฑ์แก่พระสงฆ์สามเณรและครอบครัวที่จะได้ร่วมทำบุญเฮียต่ายหรือคุณเทพนฤทธิ์โยมเจ๊แดงหรือคุณโยมเกศรอัมพวานนท์ ประกอบไปด้วยท่านพระดิษพงษ์โชติธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะตำบลมิตรภาพเขตสอง นะครับได้ จัดทำจัดเตรียมสิ่งที่เป็นกัปปิยภัณฑ์เหมาะควรแก่พระสงฆ์สามเณร จุดประสงค์เป้าหมายของคณะผู้บริหารวัดคีรีวันที่ได้ประกอบขึ้นในครั้งนี้ก็ด้วยรำลึกนึกถึงมหาอุบาสิกาท่านหนึ่ง ซึ่งท่านมีคุณูปการแก่วัดคีรีวัน มายาวนาน สิ่งที่ปรากฏเห็นแก่สายตาของพวกเราไม่ว่าจะเป็นกุฏิที่พักของพระสงฆ์ก็ดี อุโบสถหลังใหม่ก็ดี ที่บำเพ็ญกุศลศาลา รายศาลาเรียงหลายหลังศาลาการประเรียนที่ พร้อมเหมาะแก่การบำเพ็ญกุศล ก็ด้วยจิตศรัทธาของคุณโยมแม่บุญส่งทองสุขซึ่งท่านบัดนี้ท่านได้จากพวกเราไปตามวัฏจักรธรรมชาติของสังขารมา หลายปีแล้ว แต่ด้วยคุณงามความดีด้วยน้ำใจศรัทธาของท่านที่มีต่อพระลูกพระหลานพระหนุ่มเณรน้อยวัดคีรีวันท่านได้ทุ่มเทเสียสละไม่เสียดายแรงไม่เสียดายทรัพย์ไม่เสียดายสติปัญญาที่ท่าน จะพึงอนุเคราะห์ได้ก็ได้แผ่ มาถึงวัดคีรีวันขยายมาถึงพระสงฆ์สามเณรเติบใหญ่เติบโต ทางร่างกาย แล้วก็ยังมีจิตสำนึกระลึกในการที่จะทำตามวิถีของชาวพุทธเราก็คือทำบุญให้ท่านในวันนี้ ก็คือมีคุณธรรมกตัญญู รู้คุณแล้ว คงไม่พอ คงไม่หยุดแค่นั้น จะให้เกิดเป็นผลเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้าเกิดเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและคนที่พบเห็นคนที่ได้รับทราบนั่นก็ต้องมีคุณธรรมอีกข้อหนึ่งคือกตเวที โดยมากคนทั่วๆไปมนุษย์ทั่วๆไปมีจิตสำนึกกตัญญูอยู่แล้ว กตัญญูคือรู้คุณแต่ว่าหาได้ยากก็คือกตเวทีอาจจะด้วย โอกาสอาจจะด้วยจังหวะอาจจะด้วยความพร้อม ไม่ยังไม่ถึงพร้อมก็เลยยังไม่ได้ ใช้คุณธรรมข้อกตเวทีคือทำตอบแทนวันนี้เรามาทำตอบแทนท่านถ้าหากว่าดวงจิตดวงวิญญาณของคุณโยมแม่บุญส่ง ท่านยังพอรับรู้รับทราบได้ด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามก็คงจะปลาบปลื้มปีติสมนัตเป็นล้นพ้นที่คณะพระสงฆ์สามเณรคณะลูกหลานคณะผู้ที่เกี่ยวข้องได้รำลึกนึกถึงท่านทำบุญอุทิศส่วนตรงนี้ ไปให้ท่านตามวิถีทางตามธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธเรา อย่างไรก็ตามท่านพระเอกพลกตสาโร คุณสนธยานินเลิศสมพรซึ่งขณะนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็โชเฟอร์ของหลวงพ่อโชเฟอร์ของอาตมาท่านพระดิษพงศ์ก็ดี ก็คุณโยมเฮียต่ายคุณโยมเจ๊แดงก็ดีคณะแม่ครัวก็ดีได้ ร่วมกันทำในวันนี้ล้วนแต่มีความตั้งใจอันเดียวกันก็คือว่าส่วนหนึ่งอุทิศให้กับผู้มีพระคุณอีกส่วนหนึ่งนั้นเพื่อเป็นบุญเป็นสมบัติติดตัวเราไปในทุกที่ทุกทางเพราะเราคงจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าสิ่งที่จะตามเราไปได้สิ่งที่จะหนุนเสริมเติมให้เรามีความสุขได้ตามวิถีของชาวพุทธก็คือบุญบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดป่วยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้พบสุขสดใส แม้นชีพลับดับล่วงไปบุญจะส่งให้สวัสดี นี่คือความมั่นใจของพวกเราไม่มีสิ่งอื่นใดละนอกจากบุญอยู่ได้ไปได้พอที่จะประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ก็ด้วยอำนาจด้วยพลานิสงส์ด้วยอานุภาพแห่งบุญเท่านั้นถึงแม้ว่าบางครั้งบางขณะมันจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเพราะ กำลังบุญเราอาจจะยังไม่พร้อมเท่าที่ควรกำลังแห่งส่วนที่เราได้กระทำได้ปฏิบัติมาในส่วนที่ไม่เป็นผลดีก็อาจจะกำลังมีกำลังก็เลยทำให้เราพบกับปัญหาพบกับอุปสรรคบ้างคิดว่า ในโอกาสภายภาคหน้าอานิสงส์แห่งบุญต้องหนุนเสริมแน่นอนพระพุทธศาสนาบอกไว้ว่ากรรมที่ทำทั้งดีและไม่ดีนั่นก็คือทั้งทำที่เป็นบุญและทำที่เป็นบาปย่อมมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงได้เวลาเมื่อไหร่ส่งผลให้ผู้ที่เป็นผู้ทำผู้ปฏิบัติได้รับผลอย่างแน่นอนในวันนี้ในนามของพระสงฆ์วัดคีรีวันผู้บริหารวัดคีรีวันและก็ที่ปรึกษาโครงการขออนุโมทนา ทุกรูปทุกท่าน ที่ได้มีจิตศรัทธาพร้อมกันจัดเตรียมสิ่งที่เป็นกัปปิยภัณฑ์สิ่งที่เป็นอาหารอันเหมาะอันควรแก่พระสงฆ์องค์เณรได้ขบได้ฉันเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งบุญขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งบุญขอทุกท่านจงเป็นเจ้าของแห่งบุญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จกับทุกท่านทุกคนโดยทั่วถึงกันและขอบุญขอกุศลตรงนี้ที่เราอุทิศดีแล้วนั้นถึงกับคุณโยมแม่บุญส่งทองสุขถ้าท่านอยู่ในที่รับทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าท่านอยู่ในที่มีความสุขแล้วก็ขอให้ท่านได้อนุโมทนา ขอบคุณขอบใจ ชื่นชมยินดีในผลบุญในครั้งนี้อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนที่มีส่วนแห่งทานในครั้งนี้พบกับความสำเร็จในการดำเนินชีวิตโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดคีรีวันนะคะ ดิฉันมาปฏิบัติธรรมที่วัดคลองตะลองชื่อวลีพันสวัสดิ์ค่ะชื่อเล่นชื่อแม่บัวนะคะ วันนี้มีความสุขมากค่ะที่พอดีพระอาจารย์เอกเอกพลนะคะ ท่านเคยมาปฏิบัติอยู่ที่นี่แล้วก็ท่านได้บอกบุญไปยังวัดคลองตะลองนะคะพอดีมีโอกาสก็ได้มาร่วม ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับท่านนะคะพอดีท่านจะถวายอาหารสามเณรแล้วก็เลี้ยงเพล ท่านก็บอกบุญไปแล้วเป็นความปลื้มใจมากค่ะรู้สึกมีบุญนะคะที่ได้มา ร่วมร่วมสร้างบุญสร้างกุศลครั้งนี้แล้วยิ่งมาเจอ หลวงพี่เนนนะคะตัวน้อยๆที่ว่าเป็นนักเรียนของเราที่ ปิดภาคเรียนฤดูร้อนแล้วก็มาบวชเพื่อ สืบตันลงศาสนานะคะ ก็เสียงสวดได้เพราะมากเลยค่ะ เสียงให้ศีลให้พรนะคะ รู้สึกว่าถ้าประเทศไทยมีแบบนี้ไปมากๆแล้วช่วยจะลงศาสนาจะรู้สึกดีมากแล้วก็มี คุณแม่ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ รู้สึกปลื้มปลื้มใจยังบอกไม่ถูกนะคะที่วันนี้ก็มาอิ่มบุญนะคะแล้วก็มี เพื่อนญาติธรรมหลายๆคนนะได้มาช่วยช่วยกันเสิร์ฟอาหารแล้วก็มีแม่ครัวได้สร้าง ทำสุกี้มาถวายแล้วก็มีอาหารหลายอย่างนะคะ มันเป็นเป็นอะไรที่ดีมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าศาสนาของเรานะคะมีวัดแบบนี้คือมีตัวอย่างอย่างวัดคีรีวันของเรานี้นะคะ ก็จะเอ่อช่วยสืบศาสนาได้ดีเพราะว่า สามเณรรุ่นน้องนี่จะเป็นคนหัวสมัยใหม่แล้วก็มีความเอ่อมีความภาคเพียรแล้วก็ เสียงเมื่อกี้เสียงให้พรตอนที่ ฐานรับฐานอาหารนะคะจะเพราะมากรู้สึกแบบเป็นเสียงที่ใสแล้วก็บริสุทธิ์นะคะ คืออยากให้ศาสนาเราจะลงไปได้เรื่อยๆก็ คือดีใจนะคะที่มีพระอาจารย์ที่มีความรู้มีความสามารถอย่างของวัดคีรีวันเรานะคะ ก็อยากให้ ทุกวัดในประเทศไทยนะคะช่วยสืบทอดศาสนาแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ช่วยทำนุบำรุงศาสนาอย่างคุณแม่อะไรเนาะที่เมื่อกี้ที่เป็นผู้สร้างช่วยเป็นอุปถัมภ์วัดนะคะ ค่ะคุณแม่บุญส่งใช่ไหมคะ เออคุณแม่บุญส่งที่อุปถัมภ์วัดนี้อยู่แล้วค่ะแล้วลูกหลานก็ได้มาสืบทอดต่อแล้วก็มาสร้างบุญต่อแล้วก็บอกบุญด้วยกันนะคะคือ ทุกคนร่วมบุญได้นะคะถ้าผู้ใดมีโอกาสนะคะ จะร่วมสร้างบุญหรือสร้างกุศลแบบนี้ก็ช่วยทำนุบำรุงศาสนาของเราได้ ได้ดีเลยค่ะ ก็ รู้สึกภูมิใจแล้วก็อิ่มบุญแล้วก็ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนร่วม ทุกๆคนนะคะสาธุเจ้าค่ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง